กระตากันมาบังเถอะ บังให้เพิ่นเก็บไหน พอสมบูรณ์ทางการเก็บเลย กระตาใหญ่ข่อยเต็มแท้ๆมื้อนี้
สวัสดีครับพานสมุนอีสานบ้านเกิดคุณภูวัวครับผม มาหาหาเห็ดที่เก่าแล้วครับนี่
หาเห็ดเก่าเนาะ
หาเห็ดละโงกเห็ดละโงกความออกครับ
เก็บเคลียร์ไปไม่เคลียร์ไป
อืม อันนี้ได้เอาเลยไปเลย
เอามีดจิ้มเอาไม่จิ้มเอา โอ้ยมีดก็บ่ถือมือนี่เนาะ
เมื่อเดียวมีดมือนี่พี่น้องเลย
เอาสมบูรณ์เก็บไปพี่น้องเลย เก็บไปเรื่อยๆ เห็ดระโงกแดง โอ้เห็ดระโงกเหลืองเนาะ
โอ้เหลือง
กำลังออกพี่น้อง บานพลุนี่กำลัง พอดีเคลียร์นะ ไปเบิ่งนะพ่อสมบูรณ์ว่าพ่อเห็ดพ่อพ่อเห็ดพี่น้องเลย หึ
เห็ดครับ
เห็ด
พอดีเลยเนี่ย
โอ้มันเป็นไข่อยู่
นี่
โอ้มันเป็นไข่อยู่พี่น้องเลย
พอดีแล้วนี่
เบิ่งเราโงกพี่น้อง เอาค่ะมีเคลียร์ไปเรื่อยๆโอ้ยทางคุณเป็นพี่น้องเลย
นี่เบิดเลย คุณถ้าคุณมีเบิดแล้ว
เออเอาเก็บเก็บไปเก็บ เก็บค่อยๆเก็บให้พี่น้องเบิ่ง ชัดๆโอ้
มีดก็บ่ได้มาพี่น้องไอ้มือนี่
เอาพ่อสมุนไม่ได้เอามีดมัน
ใช้เม็ดใช้แหลมเอาจิ้มเอา
มีดประจำกายไม่ได้เอาเลยเนาะไอ้เนาะ
บ่ได้เอามือนี่
เอา เบิ่งพ่อสมุนเก็บเห็ดพี่น้องเลย ใส่ไม้แหลมเอา จิ้มเอาจิ้มเอาเลยบ่
โอ้ยจิ้มมาเลย
เออเอาเก็บเอาใจเย็นๆเคลียร์หาน้ำนะ เออยุงก็หลายพี่น้อง
พี่น้อง
เบิ่งเลยหัวพอดีปุรุปุลุยอยู่พี่น้องเลย
เดี๋ยวไปต้องพูดไป
น้ำมันอยู่โอ้พี่ โอ้ยเราลองเห็ดกันพี่น้องเลย
นั่น
อ้า
โอ้ให้แว่อยู่
เขาบอกให้แว่อยู่นะ เอาออกไกลๆในกระตา
ฮะ
เออไปอยู่ฟังคุณแหละฮะ ไทยพี่เห็นน้องเบิ่งคักๆนะ
โอ้ยุงก็หลายพี่น้องเลย
ยุงก็หลาย
เนาะ
เอาเก็บเอา
คนคอหักเลย
เคลียร์ไปเคลียร์มาคอหักซ้ำ <laughs> งามค่ะพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้พอดีงาม แต่อยาก
ฮะคุณดูคุณมูนึง
ไปทางไหน ใจเย็นๆใจเย็นๆเก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆไว้รูปออกดิน ลูบออกเป้าพร้อม จิ้มเอาจิ้มเอา นี่เห็ดงามพี่น้องเลย กำลังพอดีปลุดปลุยเนาะ คือบ่เคลียร์เนี่ยเคลียร์เอาไข่เอาหยังวะเนี่ย มัน บานเบิดแล้วเนาะ โอ้ มันแบบ มันมีไข่เลยพี่น้องมีแต่แต่
มาพ่อมูลอีก
ย่างไปย่างมากับพ่อแม่นี่เพิ่นว่า
อืม
ใส่มาให้พี่น้องเบิ่งดู แม่
เลื่อนเลยครับ
เบิ่งพี่น้องพุ่น เบิ่ง กำลังสิบานเนาะไอ้เนาะ
มันไปใกล้ๆได้ไหมหันไทยเพิ่นนอกเบิ่งเอาเบิ่งพี่น้อง
นี่ เบิ่งพี่น้องดอกเห็ด
เพิ่นน่ะเป็นมุมจุ่มอยู่พุ่น
จุ่มอยู่พี่น้องเป็นสิบเป็นสิบเนาะ
ไหน
สิบกว่าดอกนี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอดี
นี่ดินี่ดิสองอัน
นี่
สอง
สิบเอ็ดพอดี เก็บไว้นี่
เก็บได้เก็บได้
โอ้
มันก็หลายให้ยุ่งเลยเบิ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดมันกระดัดกระดอแท้ เกิดฝันเรียงกัน
หนึ่งดอก หมู่หนึ่ง
ปัน
สองสองดอก
เรียงแถวเลยพี่น้องเอ้ย งามคัก
สอง สาม
อ่อน นับพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
สี่นับให้พี่น้องเบิ่งนี่นะ
เอา
สี่
โอ้ยุงหลายพี่น้องเอ้ย
ห้า หก เอา
เอาคือเอ็ดข้อขาดจังซั่น ดอกดอกมันหลุดเลย
เจ็ด แปด
ปลาดอกใหญ่ได้มาเพิ่นเบิ่งดู
เนี่ย
โอ้ โอ้ย
เอา
อึ้งห้องบ่เฮ้ย
อืม อึ้งห้อง คนที่ตกมือแดง
อึ้งว่าน้องครับ โอ้ยบ่เป็นท่าพ่อถูเก็บหด ยังเฮ็ดเลยน้องเอ้ย เอาไปไปเรื่อยๆหน่อยเนาะ หาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เพื่อสิพอเนาะ ไม่ได้ไอ้ ฮะ
นี่ขาว
เรื่องบัวขาว ไป มันเห็นเรื่องบัวขาวมาใช่ไหม เฮ็ดดอกไอ้
สองสอง
ไม่สองตูม คุณได้ดอกนึง
สาม
คุณดอกนึงอยู่ไกล
ไหน
คุณ
อืมดอกสามสอง
อืมมันเห็นเรื่องบัวขาวใช่ไหม ดอกนึง เอาเก็บมา เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ยมันที่เกิดแบบนี้
พี่น้องพี่น้อง คนบักนาวลูกเลยครับ เห็นหมูเห็ดนี่
แม่
พี่น้อง
พูดอ่ะ
แม่นวัดนี่สินะ
ปาด
อือสินะ
อ้อมถีบพี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ
ฟาดก็มาออกเข้าออกแน่ทบาทเนี่ย
ปาดพี่น้อง โอ้ยพูดอ่ะอย่าเศร้าอย่าเศร้า ปาดพี่น้องเบิ่ง
แม่เป็นแต่สายไปเลย
เบิ่งพูดอ่ะพี่น้องเอ้ยเป็นสายเป็นหีบพี่น้อง พูดอ่ะพูดอ่ะ
ออกเป็นสายเลยสินะ
อืมเอา
พี่น้องถ้าถ้าลองทางทางไทยพี่น้องมึงดิ
ทางไทย
ยางไทยไปสักก้อนแค่เก็บ
ภาษาภาษา เขาจะเอามาเห็นเบิ่งคักๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย
นะ
พี่น้องพี่น้องเอ้ย ป้าดพี่น้องมันก็สิแพนกล้องไปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นะ นะ
เบิ่งอ้ายมันก็สิแพนกล้อง มึงคุณพี่น้องจากพี่เนาะ นี่นะ
พี่พี่แม่นเบิดได้นี่
นี่นะ นี่นะโอ้ย ข่อยสิแพนมาทางพี่เลย
พี่ไปได้พี่
พี่นะโอ้ยเฒ่าแล้วก็มีอ้าย พี่นะพี่น้องพี่นะ ป้าดตัวพี่นะ พี่นะแม่นเบิดคุณคุณเอาไปทางดอกก่อนพี่
ดอกมันสิ
ป้าดตัวเฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง ซุ่มนั่นก็เฒ่าพี่น้องเอ้ย มาทางพี่บัดนี้ ยังบ่ทันได้อ้อมเลยนี่
ฮะ
ยังบ่ทันอ้อม
ไม่ได้อ้อมเลยเป็นแม่เลย
เดี๋ยวขอแพนกล้องมาให้พี่น้องดูกัน
เป็น เป็นเป็นวงกลมเลยนี่
แม่นอีหยังกระดักกระโดดแท้อันนี้พี่น้อง โอ้โห ขนาดนั้น แม่เบิดเลิก ตาลายมาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะบานเบิด เอามาให้เบิ่งพอสมบูรณ์เก็บเนาะพี่น้องเนาะ มาด้านนี้บัดนี้ นี่เลยพ่อสมบูรณ์
โอ้เป็นกระตา
ใส่ ใส่ถุงฮอดหมวกเนาะใส่ละ
เหลือกระตาหมดเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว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 
หื
ถูกใส่ตรงนี้จ้า
โอ้ใช่ครับ
ไป
เอาอยู่บ่ตรงนี้
เอาเลย
ฮะบ่เอาอะไรไปนะเอาอยู่บ่
เอาเลยเอาเลย เอาเลยนี่ นี่เก็บเก็บเก็บไข่มันเลยนี่พี่น้อง เอาให้พ่อสมบูรณ์เก็บผู้เดียวเอา
อ๋อ
เราดังโคตรจิตนี่มัน เก็บเอาเลย เสียไปเอามีดมาเนาะไอ้เนาะ มึง กับตากันมาบังเถอะ ให้เป็นเก็บได้ไหม พ่อสมบูรณ์ทำการเก็บเลย ตาใหญ่ข่อยเต็มแท้ๆมือนี่
โอ้ยไม่ได้นับเบิ่งเนาะโอ้นับนับขนาดเนาะ
บ่นับบ่นับเก็บเลย
มันจะลอยบนเป็นรอยดอกบ่นี่
โอ้ยบ่เบา
ที่ลึกนี่
ฮ้อนแท้นี่พี่น้องเอ้ยเอาเอาอันนี้แล้ว เอาเห็ดเกิดพี่น้องเอ้ย ปัดโธ่เห็ดอีหยังคือมาเกิดพี่เรื่องเขาเลี้ยงแค่นี้
เอา
เอาใจเลยไอ้
มันจะคำบ่
มันฮ้อน เอา ใจเย็นๆก็ได้ เอาจนเย็นๆ
ไม่ อือ
อีหยังมาเกิดกระดกกระโดดแท้นี่ ไปเบิ่งยับไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปสิยันส่องให้เบิ่งคักๆพอสมบูรณ์เก็บเลยเจ้า
ดอกแค่เอาอยู่บ่ คนเฒ่าเอาอยู่บ่
เอาเบิด เป็นลูกแม่นี่เก็บเบิดเลย อื้อหือพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เก็บจั่งใดก็ยังบ่ได้ครึ่งอยู่
จะคำคนนี้เก็บหมู่เดียวนี่ คำไปแท้เก็บหมู่เดียวนี่
ข้ามมาแล้ว เก็บมือเดียวนี่ก็เมื่อเลย เมื่อเลยเก็บมือเดียวนี่พอกระตาแล้ว
บ่แปลอีกบ่อยู่ห่างถึงฮะ
บ่บ่
หึ
เอามือเดียวนี่พอ
มองกัน
บ่ออกจากนี่ไปห่มกอก็คือจบ
บ่
อืม เอาเพิ่นเก็บแต่ขนาดนี้เก็บเก็บก็ยังเก็บยากกระโดด
เอา ขาขาดก็มี
เบิ่งเพิ่นเก็บเบิ่งดูว่าสิเก็บหวาดไหว เก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ข่อยสิโอ้ข่อยคืออยากเก็บซอยให้น้อ
โอ้โอ้ยุงแต่พอยุง
เอาใจ เก็บดีๆเก็บดีๆ เอาตะดอกตะดอกตะดอกมันนั่นน่ะ
ฮะ
ตะดอกตะดอกมันเลย
หักเอาดอกมันเห็นบ่
เออเออ เอาเลย เออดมบ่ล่ะ โอเค ใส่เลยใส่เลย เออ ตาเขาใหญ่อยู่ดอกมื้อนี้ เต็มกระตาพอดีอยู่ละมื้อนี้ฮะ จะจูบมันนี่ก็พอแห้งละ ปลาตัวเก็บเห็ดเนี่ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บซอยกันเด้อกระดัดกระดอดเห็ด พูดอ่ะ เป่าพร้อมพี่น้องเป่าพร้อมเป่าคาถาใส่ พูดอ่ะ
พอดินครับ
เป่าคาถา
พอดินเลยนี่นาก็เก็บนิดเลย
เพิ่นเก็บไปเรื่อยๆฮะ เก็บไปเก็บ เอาเบิดแล้วนะ
ฮะ
เก็บซอย เป็นที่ไหนเก็บซอยกันกัน
โอ้ยังหลาย เอาคนคนนี้บ่
เอา อืมมันไก่ทาง คนที่เห็นหมองห้าออกได้นี่ หมองนี่เป็นหมองเคล็ดลับพี่น้องเลย เก็บเอาเก็บเอามันเบิด
อ้าวนี่
บานเบิดอันนี้ เก็บใส่ปานใดก็บ่เต็มได้เทื่อกระตาก็ได้
ตายไงครับ
อืม ตาใหญ่พูด
เอา
สองมือเลยไอ้สองมือเลย
เชื่อใจ
เร็ว เร็วเร็ว มาคือทางนี้เก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆ ก็สมบูรณ์เก็บไปเรื่อยๆขึ้นหกสิบห้าเป็นดอกงามนะคะ นี่ได้เอา เก็บใส่กันพี่น้อง มึงเอาด้วย ดอกเห็ด เต็มกระตาแล้ว ไข่ก็ไม่ออก ไข่ก็ไม่
มีใครเจ็บบ่ฮะ
อืม
จะมีเหรอ
สอง สอง
โอ้เหลือกระตายอยู่ด้วยนี่ นี่
เอา ดอกตูมมันก่อน ดอกตูมมันก่อนเก็บเลย เก็บดอกตูมมันก่อน มาเก็บมันก่อนพี่น้องนะ เอาดอกตูมมันก่อน อืม โอ้ย เป็นทำการเก็บกันนะพี่น้องนะ นี่ เคลียร์ออกดีๆเห็นไหมเริ่มแล้ว เริ่มพี่น้อง เก็บใส่กัน
เอามึงหลาย
เก็บใส่กัน เก็บอันเบิด เคลียร์กันเสียงอื้อหืออยู่ ข้างหลังเป็นสิเนาะ ข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยว พอถึงเป็นเก็บเนาะ
อืม โอ้
ยังดอก
มันมียากันยุงเนาะ ไรยุง
โอ้ ไปคักเนาะโอ้ยสะอ่อนแห้งพี่น้องเอ้ยเกิดเกิดก็เกิดคักเกิดแน่ สมมันห่อนเนาะไอ้เนาะ
อืมท่านเห็ดออกมืออื่นเขาจะออกหลายนะ
เอาเอาพี่น้องเอ้ย เบิดระเบาะน้ำมัน เด็ดนะ สอดไปสิเนี่ย
อืม
เอาขึ้นไปพี่น้อง
ออกเป็นวงกลมเลยเนาะ
อืม เอาเฮ็ดเอาเลย อ๋อ เฮ็ดหยังคือกระดัดกระดอ เข้าไปบ่ได้มาค่ะก่อสอด เฮ้ย มีดอกนึงข้างหลังเห็นป่ะ เออ เออ เคลียร์บ้างไงเทือนมีใครพะลอพะแหละ
เดี๋ยวเอาซุ้มนี้ก่อน
เทือนมันเหยียบ
เอา
มันเหยียบ
โอ้นี่
คุณคุณคุณเอ้ย ตรวจได้ไหมออกนี่ ถือกล้องบอกว่ามันที่เหยียบ
เอา เกียร์เถอะนี้
กวดออก กวดออก
เอา
เออเอา ใส่เลยเก็บใส่เลยนะ บานแน่พี่น้องเอ้ยบานลักกะหลาย แต่บ่แต่บ่ได้เคลียร์เลย มามาเก็บเอาทีเด้อ เหรอเก็บเอาทีเด้อ โอ้ ง่ายไปเลยสั่นเนาะ เออเอาเลย มันแห้งเนาะ
แห้งแดดบ่
แดดคักหลาย โอ้ฝนบ่ตกเป็นอาทิตย์เลยพี่น้องเอ้ย
ฮอดสิบ่สามสี่มื้อนึง
มันคือร้อนแท้จ้ะ
ฮอด เห็ดออกเนาะ
โอ้ยเอาเห็ด โอ้ยยุงกับพิลึกพิลือเนาะ ยุ่มเอาเทื่อเดียวนะสามดอก เออ ใส่เลย ไปมาเก็บเอาทั้งที่ไว้ไปทั้งที่มัน หุ่นหลายอีดีพี่น้องเอ้ยทางบ้านเบิด
ไม่เห็นเสื้อ
เออ ใส่เลยใส่เลย
เอา
โอ้แตกเบิดเนาะ แต่ว่าหากว่าในบานปานใดหากแตกหมดแหละ คุณไข่พะโล้พะเลข้างหลัง เออ โอ้ไข่ใหญ่
เหี่ยวแดด
เออเหี่ยวแดดไป เก็บเอาเบิ่งที่มาเบิ่งข้างที่นะพี่น้องเนาะ โอ้ เก็บเอาอ้ายเก็บเอา เห็นแน่พี่น้องเนาะมันเป็น คุณ ขาวมันนานมันวินใต้ใบไม้พี่น้องเอ้ย ว่ามันจะเอาเบิดมันบ่เบิดกัน มันบ่เก็บซอยกะจ้าโพดเนาะ รุ่นนี้หามาเมื่อวานนี่พอดีนี่พี่น้อง มื้อนี้ผัดมา คำแน่เนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้วานพอดีกัน โอ้ยุ่งเป็นไร โอ้ย เก็บใส่พอสมบูรณ์พอสมบูรณ์ซ่าโพดพี่น้องเอ้ย มาไอ้ มาเก็บเข้ามายับมา เก็บเอาอยู่หันแหละ ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลยมันแห้งแล้วโอ้คันขนาดนี้ ไปบาดนี้เบิดพอดีบ่อายบ่
เออพอดีเต็มกระตา
พอดีเต็มกระตาพี่น้องเอ้ยเบิ่งกระตาขอโทษ ได้พอสมบูรณ์
โอ้ยพออยากพอกินแล้วพี่น้องเลย
เต็มตาพอดีเลย
เต็มตาพอดีตาบักใหญ่อยู่โอ้ได้อยู่สี่ห้าโล
ได้หลายเติบเนาะ
สี่ห้าโล
เอาออกดอกบานออกแล้วมันก็สิได้หลายเติบเนาะพอสมบูรณ์เนาะ
เออดอกจุ่มๆอยู่ข้างใต้เบิด
เอ้า
พี่น้องเลยนี่
ได้พออยากพอกินแล้วเขาก็สิได้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยมันแรงแน่แล้วเนาะ
ครับ
เอาอีสานบ้านเกิดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะ
ครับผม
อันนี้กำลังจิตกำลังใจเนาะพี่น้องเด้อ
ครับ
เอา ก็ขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ
ครับผม